ท่านครับผมจบไม่ลงแน่ถ้าไปพูดเรื่องกฎแห่งกรรมตกลงกฎแห่งกรรมมีจริงไหม ทำไมคนไม่มั่นใจอ่ะ คำตอบก็กฎแห่งกรรมมีจริง ทำดี ไม่ใช่ถ้าทำดีได้ดีคนทำมาทั้งโลกมานานแล้ว นี่คือประโยชน์อย่างยิ่งใหญ่ที่ผมได้จากการฟังเทศน์พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ปัญญานันทะ สุดยอดเลยท่านบอกกฎแห่งกรรมคือ ทำดีความดีเกิดทำชั่วความชั่วเกิด แต่ผลดีและผลชั่วจะเกิดขึ้นเมื่อไรขึ้นอยู่กับเหตุและปัจจัย ยกตัวอย่างเด็กคนเก็บเงินได้ไปคืนเจ้าของนักข่าวกินกาแฟอยู่ข้างๆถ่ายรูปหนังสือพิมพ์วันรุ่งขึ้นนายกอ่านเจอรีบไปรับปากกาเฉยเลยเห็นไหมทำดีปั๊บความดีเกิดผลดีตามเพราะเหตุปัจจัยมันเสริม เด็กอีกคนเก็บเงินได้เยอะกว่าอุตสาหาจนเจอเจ้าของ ไปเจอเจ้าของขี้เหนียวหน่อยขอบใจมากหนูโธ่นี่อุตส่าห์มาคืนเอาไปทานขนมซะสองร้อย เด็กพาซื่อเดินไปยากก็ตอบบอกไม่เป็นไรครับเอ้าไม่เอาเดี๋ยวแล้วไม่เอายังดีใหญ่ทำดีต่อไปเงินไม่ให้ความดีเกิดแล้วแต่ผลดีไม่เกิดใช่ไหมแต่ถ้าเด็กคนนั้นสะสมความซื่อสัตย์ต่อไปอีกสิบสองปีจบมหาวิทยาลัยไปทำงานด้วยความซื่อสัตย์ได้โปรโมชั่นสูงๆได้ไหม คนทำชั่วอะไรเกิดทันทีความชั่วเกิดแต่ผลชั่วอาจจะต้องรอจนก็คุยคดีไปก่อน เราลงกฎแห่งกรรมมีจริงทำไมคนไม่มั่นใจอ่ะ ท่านพุทธเจ้าท่านห้ามถอดรหัสเรื่องกรรมวิบาก ถือเป็นหนึ่งในอจินไตยนะกรรมวิบากเนี่ย พระพุทธเจ้าพบว่าโลกใบนี้ถูกคุมด้วยกฎห้าข้อเรียกว่านิยามห้า ทุกคนตั้งใจนะครับอย่าลุกไปไหนตอนนี้นะครับ พุทธเจ้าพบว่าโลกใบนี้ถูกคุมด้วยกฎห้าข้อและกฎแห่งกรรมเป็นแค่หนึ่งในห้ากฎที่คุมโลกใบนี้อยู่การถอดรหัสกรรมจึงไม่มีทางเป็นไปได้สำหรับปุถุชนเพราะมันซับซ้อน กฎข้อแรกที่คุมความเป็นไปในโลกนี้คือกฎทางเคมีและฟิสิกส์พระเจ้าบัญญัติคำว่าอุตุนิยาม นี่คือภาพภูเขาที่ยอดเป็นน้ำแข็งใน阿拉斯ก้า มันเป็นน้ำแข็งได้เพราะอะไรเพราะกฎทางฟิสิกส์ใช่ไหม แต่หญ้ามันงอกริมทะเลสาบได้หญ้าพันธุ์นี้งอกริมทะเลสาบได้ขณะที่อากาศหนาวขนาดนี้เพราะกฎทางชีวะสำหรับหญ้าพันธุ์นี้ พีชนิยามทำงาน แต่เรานั่งอยู่ที่หัวเฉียว ในประเทศไทยแต่มาเห็น阿拉สก้าได้ล่ะเพราะคน阿拉สก้าจิตอยากถ่ายภาพอะ แต่ถ้าจิตอยากถ่ายภาพแต่มือไม่กดชัตเตอร์ล่ะเราจะเห็นไหมเราไม่เห็นครับเห็นไหม ตกลงต้องมีกฎแห่งการกระทำคือมีการกดชัตเตอร์แต่ถ้าผมไม่เอามาเข้า PowerPoint ท่านจะเห็นไหม ก็ไม่เห็นอีกละ ตอนเข้า PowerPoint ผมต้องใช้ไฟฟ้าไหม หัวใจผมต้องเต้นสมองต้องสั่งการมือต้องกด และขณะเดียวกันท่านต้องนั่งในห้องนี้แล้วเงยหน้ามองด้วย ถ้านั่งก้มหน้าก็ไม่เห็น เห็นไหมไม่ได้เข้ามานั่งก็ไม่เห็นทันทีที่ใครก็ตามนั่งในห้องนี้แล้วเงยหน้ามองที่จอ ก็จะมีการทำงานของกฎข้อสุดท้ายคือธรรมนิยามคือกฎที่เชื่อม ทุกๆกฎให้ทำงานพร้อมกันทำให้เกิดการเห็นภาพภูเขาที่ยอดเป็นน้ำแข็งใน阿拉สก้าในในห้องบรรยายของมาลัยหัวเฉียว ได้ในเวลาเที่ยง ตรงพอดี ตกลงสีเหลืองมีอยู่จริงไหมในโลกนี้ มี แต่เวลาอยู่โลกนี้มันถูกผสมด้วยสีอื่นนะนี่คือความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยี PowerPoint ผมอยากกดห้าข้อสีห้าสีผสมกันต่อหน้าทุกท่านในห้องนี้รวมแล้วจะได้เป็นสีตุ่นตุ่น หันคนไม่รู้จะบอกว่าโลกนี้เป็นสีตุ่นไม่มีสีเหลืองเลยทำดีได้ดีมีที่ไหนทำดีได้ชั่วมีถมไปเพราะคนส่วนใหญ่มองแบบเหมารวมไม่รู้จักแยกแยะเห็นไหมถ้าใครแยกแยะเป็นจะรู้ว่าดูดีๆในสีตุ่นนี้หนึ่งในห้ามีเนื้อสีเหลืองผสมไหม ใครทำดีเนื้อความดีสีเหลืองจะอยู่ในสีตุ่นนี้ ใครลองทำชั่วสีเนื้อสีเหลืองแห่งความชั่วจะอยู่ในสีตุ่นนี้ แต่ผลดีและผลชั่วมันจะปรากฏต่อสาธารณะมันไม่ตรงไปตรงมาเหมือนภาษิตไทยที่ว่าน้ำลดตอผุดนี่ ถ้าโลกนี้มีกฎคุมอยู่แค่สองกฎคือน้ำเป็นสีน้ำตาล ตอแห่งความดีความเลวคือสีเหลืองขอโทษ จะไม่มีใครอยากทำเลวเลย เพราะทำเลวตอแห่งความเลวเกิดทันทีโอเคไหมถ้ามีแค่น้ำกับตอคุมอยู่ เมื่อไหร่น้ำลดคนเห็นว่าเราเลวไม่ทำดีกว่ามีคนอยากทำดีทั้งนั้นเพราะทำดีตอแห่งความดีเกิดถ้ามีแค่น้ำกับตอคุมอยู่น้ำลดเมื่อไหร่คนเห็นว่าเราดีมันน่าทำจะตาย แต่โลกนี้มันซับซ้อนมากกว่าน้ำกับตอเพราะมันยังมีพงหญ้าข้างตอมันมีกฎข้ออื่นคุมอยู่ ทำดีแทบตายน้ำลดแล้วคนไม่เห็นน่ะ ทำชั่วแทบแย่น้ำลดคนรู้เราเลวเพราะพงหญ้ามันช่วยกันบัง ถ้ามนุษย์อยากให้ความยุติธรรมปรากฏต้องช่วยตัดช่วยกันตัดหญ้าใช่ไหมล่ะ น้อยนะวันนั้นกว่าจะตัดเสร็จขอโทษนะครับ กว่าจะตัดเสร็จมืดพอดี คืนเดือนมืดฟ้าปิดตอเดอยู่กลางน้ำคนไม่เห็นแล้วท่านว่ามีคนทำดีในโลกนี้แล้วนั่งน้อยใจมีไหม มีคนทำชั่วแล้วนั่งชะล่าใจมีไหมเพราะเขาไม่เข้าใจนิยามห้า ถ้าวันนี้ใครเข้าใจนิยามห้าจะไม่วันน้อยใจในการทำดีและจะไม่ชะล่าใจในการทำชั่วเพราะรู้ว่าตอแห่งความดีความชั่วเกิดแล้ว เมื่อมีมืดมันก็ต้องมีสว่างสักวันนึงแหละแต่มันก็ยังไม่ตรงไปตรงมาอย่างที่เราคิดนะฮะมันซับซ้อนกว่านั้นเพราะว่า วันนั้นแค่ครึ่งชั่วโมงก่อนพระอาทิตย์ขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ <gasps> หมอกลงจัดซะอีกเห็นไหม ตกลงบางคนทำดีกว่าได้ดีต้องรอไหม รอจนเจ็ดปีครึ่งรอจนหมอกจากพระอาทิตย์ขึ้นหญ้าถูกตัดน้ำลดพอถึงจะโผล่ บางคนทำชั่วต้องรอจนเขาคุยคดีมาก่อน อันรู้อย่างนี้ชาตินี้ถ้าผมมีสติแล้วผมทำเลวผมไม่ได้โง่ธรรมดาผมโง่บัดซบเลยเพราะผมรู้ว่าความเลวเกิดแล้วผลเลวจะมาเมื่อไหร่ผมทำปั๊บผมไม่สบายใจแล้วผมจะทำทำไมถ้าผมไม่โง่จริงไหม มีโอกาสทำดีจะรีบทำไหมรีบทำทันทีเพราะผมไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายในชีวิตผมหรือเปล่าไม่ได้พูดเล่นนะ ทุกวันนี้ถ้ามีโอกาสทำดีผมรีบทำเลย ถ้ามีโอกาสที่จะทำให้ชีวิตในความสุขได้ผมก็ทำเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะเป็น วันสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่าแต่การหาความสุขของผมจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนไม่ละเมิดใครเท่านั้นเองเห็นไหมตกลงอย่าประมาท ท่านครับ ใครทำดีไม่ได้ดีมาปรึกษาอาจารย์ทำไมหนูเป็นคนอาภัพหรือเปล่าครับทำคุณคนไม่เคยขึ้นทำดีไม่ได้ดีผมบอกเลยนะไปบอกก็ได้เลยว่าใครที่คิดว่าตัวเองเป็นคนอาภัพทำคุณคนไม่เคยขึ้นทำดีไม่ได้ดี ถ้าตอบโจทย์สามข้อนี้ได้ สว่างละหนึ่งที่ทำดีไม่ได้ดีนะทำดีพออย่าง จำไว้นะ ต้องพร้อมด้วยกายวาจาใจบางคนทำดีแล้วปากเสียวันนี้ทุกตัวแล้วใช่ไหม บางคนปากไม่เสียนะครับแต่ท่าทางกวนตีนมีไหม เพราะนั้นพร้อมด้วยกายวาจาใจอันที่สองทำดีถูกกาลเทศะไหม จะทำดีเอาหน้าลับหลังไม่ทำเขาก็รู้สิครับลับหลัง จะทำดีแล้วคุยโวหลงวิจิตรการท่านเตือนบอกว่าไงจงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน เห็นไหมสุดท้ายคือทำดีแล้วต้อง ไม่คบคนพาลด้วยระวังให้ดี ไม่เคยกินเหล้าแต่ชอบซ้อนจักรยานยนต์คนเมามีโอกาสหน้าฉีกไหม ฮะสุดท้ายทำดีแต่ไม่สม่ำเสมอและต่อเนื่องคนไหนทำดีเพราะความดีจะทำไปตลอดคนไหนทำดีเพราะผลดีเพราะผลดีไม่เกิดเลิกทำดี ถ้าอาจารย์พยอมสอนชัดมากท่านบอกนี่ขนาดทำดีมันยังไม่ได้ดีเลยแล้วถ้าไปเลิกทำดีมันจะได้ดีเหรอ โอเคนะ ตกลงสรุปแล้ว ปัญหาที่พบบ่อยก็คือการทำดีไม่ได้ดี ซึ่งถ้าใครคิดว่าทำดีได้ดีคือได้สองขั้นได้เงินเดือนได้ตำแหน่งได้โปรโมชั่นเตรียมผิดหวัง โอเคไหมเพราะว่าการได้สองขั้นการได้โปรโมชั่นเนี่ยมันมันซับซ้อนมากกว่าที่เราคิด แต่ถ้าคิดว่าเราทำดีเพราะเราทำงานตรงเวลาเราทำดีเพราะเราเอาใจใส่ในวิชาที่เราสอนเราทำดีเพราะเราเอาใจใส่ในหน้าที่และเรามีความสุขที่เราจะ ติดต่อกับคนรอบข้างไม่ว่าคนที่สูงกว่าเราหรือต่ำกว่าเราด้วยความเมตตาด้วยมิตรภาพเราได้ความสุขทุกวัน เห็นไหมแล้วความดีที่เราทำไปนั้นอาจจะแบ่งเบาตอนเคราะห์หนักเป็นเบาเคราะห์เบาเบาบางได้ไหม เห็นไหม สมมุติผมเคราะห์หนักมากตอนห้าสิบเจ็ด แล้วบังเอิญ ผมทำงานอย่างเต็มที่มาจนห้าสิบสองกูจะได้เป็นนายพลแล้วแล้วผมมุดได้เป็นนายพลจริงๆนะสิ่งที่ผมทำดีมาตลอดทำให้ผมได้เสวย ความสุขของการเป็นนายพลไปละตกลงผมเอาความดีที่ฝากไว้เนี่ย สะสมมาเนี่ยมาใช้แล้วตอนเป็นนายพลพอห้าสิบเจ็ดเกิดเคราะห์หนักมาเจออุบัติเหตุนายพลพิการ โอเคนะเอาละปิดฉากละครเรื่องนี้เปิดฉากใหม่ ทำดีมาตลอดห้าสิบสองคนได้เป็นนายพลนาทีแต่นาทีสุดท้ายเส้นวิ่งตัดหน้าโผทหารพลิกได้ไหม ตกลงห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกไปไหนก็เรียกนาวาอากาศเอกพิเศษไม่ได้นั่งหน้าเหมือนนายพลอ่ะรับเกียรติน้อยกว่าความดีที่เราทำมาตั้งแต่เล็กมันยังอยู่ในในในธนาคารความดีอยู่เลยเห็นไหมพอห้าสิบเจ็ดเคราะห์หนักมาเจออุบัติเหตุ โครมแตกรถชนกันสมมติผิดกันแค่ห้าองศาเนี่ยพิการไม่พิการต่างกันได้ไหม ความดีเราสะสมว่ามันอาจจะช่วยแบ่งเบาให้เคราะห์หนักเป็นเบาเคราะห์เบาเบาบางได้ไหมฉะนั้นฟังดีๆนะ ถ้าให้เลือกระหว่างเป็นนายพลตอนห้าสิบสองแล้วพิการตอนห้าสิบเจ็ดกับห้าสิบสองชวดไม่ได้เป็นนายพลแต่ห้าสิบเจ็ดไม่พิการผมว่าคน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเลือกเอาอย่างที่สอง ตกลง การทำดีไม่มีความว่าสูญเปล่า โอเคไหม การกระทำชั่วจะมีการบันทึกเพราะฉะนั้นเชื่อผมเถอะถ้าดวงชะตามีจริงเคราะห์ก็ต้องมีจริงถ้าถ้าเคราะห์มีจริงเคราะห์หนักจะเป็นเบาเคราะห์เบาเบาบางได้ด้วยกุศลกรรมถ้าเราเป็นพุทธ เพราะปัญหาวิบากกรรมทั้งหลายเนี่ยตัดได้ด้วยกุศลกรรมและปัญญา ปัญญาอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีกุศลกรรมกุศลอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีปัญญากำกับด้วยเข้าใจยังเพราะฉะนั้นท่านครับ ถ้าดวงมีจริงเคราะห์ก็ต้องมีจริงตกลงดวงมีจริงครับ ผมเป็นคนไม่ชอบดูหมอแต่บากมากหมอดูชอบดูผม ฉะนั้นผมเจอหมอดูเก่งๆบางท่านเมตตาดูดวงให้ฟรีดูลายมือให้ฟรีนะหมอดูเก่งๆทายดีผมถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังไม่เคยเจอหมอดูคนไหนทายอนาคตได้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะดวงมีจริงแต่สิ่งที่ทำให้เราเป็นเราในขณะนี้และในอนาคตคือการทำของเราครับ ตกลงถ้าดวงมีจริงเคราะห์ก็ต้องมีจริงย้ำอีกที และถ้าเคราะห์ไม่จริงเคราะห์หนักเป็นเบาเคราะห์เบาเบาบางได้ด้วยกุศลกรรม โอเคนะเพราะนั้นผมให้กำลังใจทุกคนที่ทำดีอยู่แล้วกรุณาทำดีต่อไปไม่ว่าผลดีออกมารูปไหน มันไม่สูญเปล่า ใครที่เคยทำผิดผมก็เคยทำพลาดมาในชีวิตอย่าเสียใจผมเคยคุยกับวงคนเขาทำผิดไปหน่อยทำดีมาทั้งชีวิตทำผิดไปนิดเดียวนั่งคิดแต่ความผิดที่เขาทำนั้นนะทำไมคุณต้องไปตอกย้ำตัวเองล่ะจริงไหมลืมให้หมดศาสนาพุทธสอนให้อยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดีที่สุดตกลง มั่นใจนะครับทำดีต่อไป ในทุกการกระทำดีจะไม่มีความสูญเปล่าและถ้าเคยทำผิดทำพลาดมาแล้วอย่าทำซ้ำทำเพิ่มเพราะในทุกการกระทำชั่วจะมีการบันทึกแน่นอน